ยินดีต้อนรับกลับสู่การขับขี่ในชีวิตประจำวัน และวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง นั่นคือ Isuzu KB เจ็ดสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่หมดจดยนตรกรรมที่สะกดทุกสายตาตั้งแต่ก่อนจะออกสู่ท้องถนน นี่ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดใหม่แต่มันคือวิวัฒนาการอันทรงพลังของ ดี เอ็น เอ ที่แข็งแกร่งของ Isuzu ที่ถูกออกแบบขึ้นใหม่เพื่อผู้ขับขี่ที่ต้องการความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือและนวัตกรรมล้ำสมัยทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจที่โดดเด่น เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่ผมจะแบ่งปันต่อไปนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นคือการมองอย่างลึกซึ้งและซ่อนเร้นว่าอะไรที่ทำให้ เค บี เจ็ดสิบเจ็ด เป็นอาวุธลับในโลกของรถกระบะ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นได้จาก เค บี เจ็ดสิบเจ็ด คือรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตา Isuzu ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดด้านการออกแบบด้วยเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมขึ้น กรอบตัวถังที่กว้างขึ้นและกระจังหน้าที่ให้สัมผัสดุดันอย่างเด่นชัด รถกระบะคันนี้ไม่ได้แค่ปรากฏตัว แต่มันยังประกาศตัวตนด้วยความมั่นใจ ไฟหน้าเลดแมทริกทอดยาวไปทั่วด้านหน้าราวกับดวงตาที่จ้องมองเส้นขอบฟ้า มอบความรู้สึกล้ำสมัยและแข็งแกร่ง สร้างบรรยากาศใหม่ให้กับรถ เค บี ทุกรุ่น ภายในห้องโดยสารคาดว่า Isuzu จะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ปรับแต่งมาอย่างพิถีพิถันแต่ทรงพลัง ออกแบบมาเพื่อการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการผจญภัย เสียงกระซิบภายในห้องโดยสารก่อนหน้านี้บ่งชี้ว่าเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่นี้มาพร้อมแรงบิดที่ดีขึ้น อัตราเร่งที่นุ่มนวลขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ให้ความรู้สึกเหมือน Isuzu กำลังเตรียม เค บี เจ็ดสิบเจ็ด ให้พร้อมรับมือกับภูมิประเทศและภารกิจต่างๆที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงจากรถกระบะขนาดกลาง ไม่ว่าคุณจะลากจูงบรรทุกปีนเขาหรือขับขี่ทั่วไปรถกระบะคันนี้ก็ได้รับการออกแบบมาให้มั่นคงและเชื่อถือได้ ภายในห้องโดยสารการปรับปรุงที่เป็นความลับยิ่งน่าประทับใจยิ่งขึ้น Isuzu ดูเหมือนจะเน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีอย่างเต็มพิกัด วัสดุสัมผัสนุ่มแผงหน้าปัดที่ดูสะอาดตาและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น มอบพื้นที่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมโดยไม่สูญเสียความแข็งแกร่งของรถกระบะที่พร้อมสำหรับการใช้งาน มีข่าวลือเกี่ยวกับแผงหน้าปัดดิจิทัลที่ปรับแต่งได้ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง และฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้นทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกได้ถึงการเดินทางที่เงียบและมั่นใจยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ Isuzu KB เจ็ดสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นอย่างแท้จริงคือเจตนารมณ์ที่อยู่เบื้องหลัง รถกระบะคันนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อตามเทรนด์เท่านั้น แต่ยังสร้างขึ้นเพื่อนิยามใหม่ให้กับยานยนต์ที่ทนทาน ทนทานและใช้งานได้ทุกวันรถกระบะคันนี้สืบทอดมรดกแห่งงานฝีมือที่สั่งสมมาหลายทศวรรษ พร้อมกับพัฒนานวัตกรรมที่ให้ความรู้สึกสดใหม่ ทันสมัยและทรงพลังอย่างแท้จริง